หนี้นี้เกิดจากอะไรคะ
ตอนแรกจะให้หนูเรียนต่อ
อือฮึ
ค่ะ แล้วคุณตากับคุณยายล้มป่วย
อืม
ค่ะ คุณตาเป็นพาร์กินสัน
อืม
กับเบาหวาน คุณยายเป็นความดันเบาหวานค่ะ
อืม
แล้วทั้งสองท่านก็ล้มป่วยพร้อมกัน คุณแม่ก็เลยต้อง เอาเงินส่วนที่ จะให้หนูเรียนต่อส่งไปให้คุณตาคุณยายเพื่อ
รักษา
รักษา
อืม
ค่ะ หลังจากที่หนูจบมสามหนูก็ไม่ได้เรียนต่อค่ะ
เห็นบอกว่าแอนเป็นคนตัดสินใจเอง
ใช่ค่ะ
เพราะเกิดจากภาพภาพหนึ่งที่เห็นคืออะไรคะ
เห็นพ่อกับแม่ร้องไห้ค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่า ในครอบครัวเรานี่เหลือเงินอยู่สิบบาทสุดท้าย หนูก็ถามว่าแม่เป็นอะไร เขาก็ไม่ยอมบอก เขาแค่บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรก็แค่ตาแดง แต่หนูก็ สงสัยไปแอบดูเขาคุยกันอยู่ในห้อง
วันนั้นความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไงครับ
เราก็รู้สึกเสียใจนะคะว่า ทำไมเหรอลูกเราแค่คนเดียว ทำไมเราไม่สามารถที่จะ ทำให้เขาได้เรียนไปตามระบบของการศึกษานะคะแต่เขาก็บอกแม่อยู่คำนึงว่าแม่การศึกษาไม่มีไม่มีคำว่าสายนะแม่หนูเรียนตอนไหนก็ได้หนูหยุดไปปีหนึ่งสองปีหนูไม่มีปัญหาแล้วก็ถ้าแม่สบายขึ้นหรือว่าดีขึ้นบ้างหนูก็จะกลับไปเรียนเขาบอกแม่อย่างเงี้ยแม่ก็เลยเชื่อมั่นในตัวเขาที่เขาให้คำมั่นสัญญากับเราว่าเขาจะไม่ทิ้งการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
โฆษกคะ โฆษกขา หนูมาขอความเมตตา อาหน่อย จากบ้านนอกมา เหมือนดังอีก้อจากดอยอย่าหาว่ามาพูดพล่อย จะมองหาใครไม่มี โฆษกคะ โฆษกขา หนู มาต้องการจะเล่นดนตรี อยากเป็นนักร้องพี่น้องเขาคงยินดี ทำนามานานหลายปี หลานคงไม่มีทางดัง คุณอาปราณี ช่วยฝากดนตรีวงไหน แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้สตางค์หรือเสียงไม่เด่นแค่เป็นหางเครื่องก็ยัง คงดีกว่าเรามานั่งทำงานทั้งวันทั้งปี ขอสอกค่ะ คุณอาค่ะ แม่ อาไม่ว่างจะช่วยชีวี หลานก็ไม่ว่า เพราะอานั้นงานมากมี คุณอาจงช่วยบอกชี้ว่าบ้านดนตรี เขาอยู่ที่ไหน
โอ้โห